ดูแรงวัยรุ่น สลับด้านกันไปกันมาแบบนี้พี่น้อง เนี่ยที่ผมไม่ชอบขุดไม้ต้นใหญ่ โอ้ หาแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf และลูกชาย วันนี้จะไปทำการไปขุดตะโก ที่หน้าหมู่บ้าน ต้นก็ อืมใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวไปดูกันจัดชุดใหญ่เลยวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ จอบเสียมมีดอิโต้ เอ่อโจ๊ก <laughs> ไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้ได้เดินทางมาถึง จุดหมาย ไกลมากหน้าหมู่บ้าน <laughs> เนี่ยปะเนี่ยบ้าน <laughs> เห็นเขียวๆไหม <laughs> คือ ที่ต้องรีบมาขุด เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเผา เป็นตะโกที่ผมเห็นเอาไว้ แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีเวลาที่จะ ขุดโอ้ยจะฟันเสียเลยพี่น้องเอ๋ย เนี่ยรอยเข้าฟัน ตอนนั้นผมขุดคนเดียวไม่ไหวไงแล้วเจ็บขา โดนคำสั่งแม่และเมียห้ามขุด ไม้เดี๋ยวจะทำการแต่ง อาจจะเป็นไม้ กลุ่มกอ โอ้ย นี่รอยเขาตัดเตี้ยลงอีกเนี่ย อืมไม้เสียเยอะเลยครับ เดี๋ยวลองขุดดูฐานโคนต้นมันก่อนครับพี่น้อง จะยังใช้ได้ไหมว่ารู้สึกว่าเขาตัดต่ำเกินไป เป็นเขาทำความสะอาดอะ เห็นไว้สองสามตอสี่ตอแต่ว่า มันก็ตัดเตี้ยลงไปอีก วันที่ผมมาสำรวจยังสูงกว่านี้นะ เนี่ยอันนี้ก็หินมาก หินหินจะมาก โอ้ยหนาม เนี่ยอันนี้เป็นโคนคู่ นี่ หนามเดี๋ยวค่อยๆทยอยดู จะใช้ได้สักต้นไหม ดูเป็นไม้โคนคู่ที่ ยังยังยังลังเลนะพี่น้องแต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ เป็นไม้โคนคู่ ความคิดเดี๋ยวต้องตัดตัวนี้ออก เดี๋ยวจะลองแต่งดูว่าจะใช้ได้ไหม จะได้ไม่คุดเกอร์ ด้านนี้เป็นหน้าจะเห็นเป็นซากของตัวนี้จะต่อเขียงกันนานพอสมควรเนี่ยอันนี้เหมาะสำหรับคนชอบ ไม้ใหญ่ ไม้มีพื้นที่แต่แต่รากไม่สวยเด้อ ไม่ใช่ไม้รากรอบนะเป็นไม้โคนคู่ต่อเดียวกัน เดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้ออกมันบวม ทวดตัวนี้ เก็บเขียงตัวนี้ใหม่ อ่าเดี๋ยวมาลองดู ว่ามันจะโอเคไหม หลังทำการตัดแต่งแล้วนะครับพี่น้องได้ประมาณนี้นะ กิ่งนี้ผมจะเอาไว้ก่อน นี่เผื่อใครจะไปตัดนี่ทิ้งทำเป็นโคนคู่นี่เผื่อใครจะตัดนี่ทิ้งทำเป็นโคนคู่นี่ อันนี้ดู ดูไม้ใต้ดินมาเยอะแล้วมาดูการขุดไม้หน้าดินกันมั่ง นี่ที่ผมตัดแล้วนะ นี่เดี๋ยวจะให้ลูกทำการขุด ด้านเนี้ยเดี๋ยวต้องไปเก็บแผลนี้อีกเพิ่ม เป็น ตะโกโคนคู่ ต้นก็เครื่องเครื่องเลยขวดน้ำปลาพี่น้อง นี่ อ่ะลงมือให้ลูกชาย นี่แรงหนุ่มดูที่ ดูแรงวัยรุ่น ตอนนี้ขายได้โคตรได้ถ้าขายได้ก็จะยกให้เขานะครับ เป็น ค่าแรงของเขาไปเลย ก็เล็งๆไว้สามสี่ต้นแต่ไม่รู้ว่า ถึงจะแรงหนุ่มแต่ก็ประสบการณ์น้อยเนาะ โคตรแค่นี้ก็เริ่มหอบละก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ต้นนี้ ถ้าต้นไหนที่เขาขุดเองก็เหมือนเดิม คือให้เขาเป็นคน เข้าบัญชีเขาครับเป็นทุนการศึกษาให้เขาไป ขุดมาได้ ขุดมาได้รอบต้นแล้ว ที่เสียงหอบนี่คือ ไปช่วยคุม ช่วยขุด ทำปริมณฑลให้ไม่งั้นยังขุดไม่ยังไม่คล่องลืมวิชา นานๆทีออก สุดท้ายก็ไม่ต้อง ไม่พ้นมาช่วย ดูท่าทางแล้ว คือผมไปหาต้นอื่นจะขุดมันก็ไม่มีให้ขุด ไม้หนาดินได้ก็ ขุดยากลากใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันเดี๋ยวพี่น้องเอ๋ย เนี่ยตัดตัวนี้ออกเนาะ ทำโคนคู่ แต่ก็เผื่อไว้นะเนี่ย คืออันนี้เป็นพุ่มมานี่ก็ได้ให้มีกิ่งแตกนี่ตั้งยอดขึ้นนี่ อันนี้ก็เป็นพุ่มปิดไปนี่ นี่ก็รุ่นกันไป โอ้ยเจ๋งจนตะคริวจะกินแล้วพี่น้องเลย โอ้โหลากใหญ่ อย่าซับตีนเด้อ ต้องสลับด้านกลับไป สลับด้านกลับไปกลับมาแบบนี้พี่น้อง เนี่ยที่ผมไม่ชอบขุดไม้ต้นใหญ่ เดี๋ยวหลังๆมานะเมื่อก่อนหา ใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้หาเล็กๆมันขุดง่ายไง โอ้โห เดี๋ยว ตะคริวกิน <laughs> ตะคริวกินขา เอ้า นี่ขนาดสองคนนะเนี่ย
ได้แล้วใกล้ไม่ครบอดทนแล้ว
อ่ะดึง หน่อยเดียว ครับอีกหน่อยเดียว โอ้ ขาดแล้ว ยก โอ้ โอ้อบตมาตรวจเว้ย <laughs> อบตมาจ้าไม่เนี่ยมาคุดมาให้ของชลประทานเนี่ย มาอบตเฮ้ยโอ้โห นิสัยไม่ดีเลยเนาะ <laughs> โยนเลย อ่ะ ขุด ขุดแล้วถมถมหลุมขึ้นด้วย เดี๋ยวเขาเดินตกตกหลุม มาดูต้นกันพี่น้องเลย แม่ไอไอไออบตเนี่ย ทำ นี่ โยนมีดมา <laughs> นี่ ต้น ไหนสนใจนะครับเนี่ยทุนการศึกษาลูกชายเดี๋ยวจะแต่งตุ้มแล้วผมจะเก็บแผลให้ นี่ เดี๋ยวจะไปเก็บแผล ตรงนี้ให้มันดู เนียนตากว่านี้เดี๋ยวปาดตุ้มห่อ อันนี้เป็นไม้หนาดินนะครับ เนี่ยเป็นไม้ริมคลอง ขุดแล้วก็ถมคืนเขา เพราะว่า อบตมาตรวจ <laughs> เพราะว่าเพื่อนมา
เก็บภาษีรายได้
อืมเพื่อนแม่ง จะเก็บภาษีซะแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ยทีมออกลาดตระเวนหาไม้ผม เอาละครับพี่น้อง ก็ตัดแต่งเหมือนกันก็ไอ้ไม้ใต้ดินนะเด้อนี่ นี่ การตัดแต่งตุ้มนะแล้วก็ประมาณไม่ถึงคืบถ้าคืบหนึ่งของผมเนี่ยผมวัดแล้วสิบหกเซน ตอนนี้ก็ประมาณผมว่าอยู่ประมาณไม่เกินสิบเซน ตุ้มนะ เนี่ย นี่ ดูโคนต้น อันนี้ด้านหน้าแผลจะใหญ่เดี๋ยวไปเอาครีมนกแก้วงับ เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปแล้วกันเรื่องการงับแผลเก็บแผล นี่ไม้หนาดินนี่เดี๋ยวผมจะใช้เลื่อยแต่ง แต่งรอยที่เสียมกระแทก นี่ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าได้นะคือมันจะซ่อนแผลได้ดีกว่า ซ่อนแผลเป็นไม้คนคู่แต่ถ้าด้านนี้เป็นด้านหน้าในมุมมองความคิดผมนะมันต้องเอาต้นนี้ออกเอาต้นเล็กออกเพราะมันมันเล็กกว่าเขาแล้วดันอยู่กลางเขาไงแต่ถ้าเป็นด้านนี้นะ มันจะเห็นมัน เป็นความเก่ามีซากผมก็เลยปล่อยไว้ก่อน นี่อันนี้จะเป็นอย่างที่บอกนะครับจะเป็นให้ลูก ยกให้ลูกเดี๋ยวพาลูกไปขุดอีกต้นหนึ่ง อ่าเดี๋ยวผมทำการห่อก่อนเพราะว่าเรื่องห่อนี่ วัยรุ่นยังไม่เก่ง อย่างโคตรเก๊กเลยได้พ่อมันจริงๆเลย <laughs> อ่ะ ห่อก่อนเด้อ ปลาถุงปุ๋ย
คุ้ม
ทำการเลื่อยตัดแต่งรากเรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง ซื้อไปได้ด้วยความมั่นใจเลยต้นนี้ ติดแน่นอน <laughs> ไม่กล้าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเด้อเพราะว่าบางทีบางคนเห็นไม้แตกกิ่งแตกใบปุ๊บก็ใส่ปุ๋ยปั๊บตายเอาดื้อๆนี่ตุ้ม รากเยอะรากฝอย นี่ เอาละ ห่อตุ้มได้ทีนี้
ขอพับเช็ด
ฟึบมาวัยรุ่น นี่เห็นไหมโยนงี้ยังไม่แตกเลย อ่าวัยรุ่นห่อ
ไม่แตกแล้วห่อตุ้มปุ๊บปุ๊บปัดรอด
ดูวัยรุ่นดิ จะทำเป็นไหมยางดีดปากตัวเองไหมพี่น้องเลย
ไม่ดีดหรอก
อึสนี่ ก็น้ำหนักก็เฉียดสิบกิโลแล้วเด้อ นี่ถ้าขายค่าส่งนี่ อ่านเลยแหละ ให้วัยรุ่นเขาห่อตุ้มพี่น้องเขาบอกว่าเขายังไม่ลืมวิชาแต่ขอเวลาลื้อฟื้นหน่อยเพราะว่าห่าง ห่างมาพอสมควร ดูสิ มาเป็นกำลังแรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อ่านว่าแล้ว
ตายเถอะ
นี่เห็นไหม
ยางไม่ดี
คลิปการแต่งของใครต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแค่นั่งดูลูกมัดตุ้มนี่ก็
ชั่วโมง
ถ้าไม่ตัดต่อก็คงจะเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันแหละ ดูที่จะได้ผลไหม ในที่สุดวัยรุ่นก็ทำได้พี่น้อง <laughs> แค่มัดตุ้ม <laughs> เนี่ยครับ bonsai bonsai หน้าดินดูบอนไซตะโกใต้ดินมาเยอะแล้วมาดูบอนไซหน้าดินกันมั่งโอ้ย
ระวัง
เขียวก็ลูกชายนะครับ นี่ ใช่ฮัท กำลังฮัท ลือฟื้นความจำก็คลิปนี้ก็ฝากเช่นเคยนะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm และลูกชาย จะพยายามให้เขาสืบทอด ไปแล้วครับสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ